สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับ มีลูกค้าจากอำเภอแม่เมาะนะครับ จังหวัดลำปางนะครับ ได้โทรมาสั่งนะครับ เป็นเครื่องหยอดข้าว รุ่น6แถวจานคู่นะครับ6แถวจานคู่ลูกปืนนะครับใส่รถไถนั่งขับนะครับ ตั้งแต่30แรงจนถึง50แรงนะครับ ตัวนี้นะครับ6แถว นะครับจานลูกปืนจาน10ประมาณ12นิ้วนะครับ ทางร้านก็จะแถมสลักให้3ตัวนะครับ แล้วก็ จานหยอด ข้าวแบบโรยให้อีก1ชุดนะครับ ตัวนี้นะครับ ถังใส่ข้าวก็บรรจุข้าวได้ประมาณ10กิโลถึง15กิโลนะครับ โดยประมาณนะครับ หน้ากว้างของ เครื่องหยอดข้าวก็จะประมาณ1เมตร30เซนนะครับ ตัวนี้จะเป็น6แถว ระยะห่างระหว่างขาก็25เซนติเมตร ระยะห่างของต้นข้าวนะครับ ก็จะประมาณ20ถึง25เซนนะครับ ตัวจานที่ติดมากับถังก็จะเป็นจานหยอดข้าวแบบ ขึ้นเป็นกอข้าวนะครับ คล้ายๆกับ นาดำนะครับ ก็จะลงข้าวก็จะลงประมาณ5-6เม็ดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบโรยนะครับ แถว ราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 21,000 บาทนะครับ ตัวนี้ ไม่รวมค่าส่งนะครับ จัดส่งให้ลูกค้า ทางไปรษณีย์นะครับ รถไปรษณีย์นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 062-754-5665 นะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0944699224 นะครับ ขอบคุณครับ